สวัสดีครับวีระคาร์เซอร์วิสเจอกันอีกแล้วนะครับ อีซูซุ มิว7นะครับเกียร์ออโต้นะครับอาการเช้าเข้าเกียร์ถอยไม่ยอมถอยนะครับออกตัวก็กระตุกนะครับ ต้องรอเครื่องร้อนอันนี้ซ่อมเสร็จแล้วนะครับอันนี้เดินทางมาจาก สนามชัยเขตฉะเชิงเทราของเรานี่เองนะครับอันนี้ซ่อมเสร็จแล้วนะมาเมื่อเช้างานด่วนพิเศษนะครับ งานด่วนพิเศษวันเดียวเสร็จรอรับได้เลยนะครับอันนี้มาเมื่อเช้านี้เสร็จแล้วเดี๋ยวมาทดสอบขับดูเลยนะครับ อันนี้ด่วนจริงๆนะครับไม่รู้จะด่วนไปไหน <laughs> แต่เราก็ด่วนให้นะครับ อันไหนด่วนได้เราก็ด่วนนะครับ อันนี้เลขไมล์380,000นะครับเลขไมล์380,000มาทดสอบเลยนะ เย็นแล้วนะครับแต่ว่าเสร็จนะเสร็จแล้วอันนี้เสร็จแล้ว ครับทดสอบเลยดู นะเดี๋ยวมาดูค่า Data นะครับเยอะแยะเลย นะครับให้ช่างดูแล้วกันนะ ดูแค่พอ ถอยได้นะ ND เดินหน้า NR ถอยเลยนะครับไม่ต้องเบรกND ไปแล้วนะ ไป 1 2 3 4อ้าว อะไรเนี่ยไปโดนปุ่มอะไรมาเนี่ย แคนเซิลก่อนเดี๋ยว เอาละ โดนปุ่มอะไร เอาใหม่ ไปโดนปุ่ม เดี๋ยวนะ ตั้งหลักใหม่ ไปโดนปุ่ม เอามาเดี๋ยวจอดก่อน ตาย เสียเซลล์เลย อยู่ไหนเนี่ยเลื่อนไปไหนแล้ว เดี๋ยวออกก่อน เอาใหม่สิ เอ๊ะเมื่อกี้กดไปโดนอะไรมัน เลื่อนไปคนละจอกัน ดูอันนี้ status นะตำแหน่งเกียร์ ไปเตรียมตัว มอเตอร์ไซค์ก็ย้อนสอน ไป 1 2 3 4 lock up มายัง Lock up มาครบถ้วนกระบวนการ ซ่อมเกียร์ออโต้นะครับ โอเค คลิปร้อนหน่อยนะครับ กลับรถเลยตรงเนี้ยนะทดสอบแป๊บเดียวพอมืดแล้วนะครับ เดี๋ยว ลูกค้าจะได้รีบกลับนะครับ ผ่านแล้วล่ะครับผ่านแล้ว มาครบถ้วนนะครับ1 2 3 4 lock up จับ ไปเลย1 2 3 4 lock up จับนะ5 step นะ4 speed 5 step step ที่5คือ lock up จับนะรอบมันจะลงนะครับ บางท่านไม่เข้าใจนึกว่ามี5 speed <laughs> คันนี้จะเป็นเกียร์4 speed นะ4 speed นะครับแต่ว่าจังหวะการ รอบเนี่ยมันจะความรู้สึกในวัดรอบกับความเร็วเนี่ยมันจะมี5 step นะครับก็คือออกตัว1 2 3 4นะมี step ที่5อีกทีหนึ่งนะนั่นคือ lock up จับนะครับ จับ lock up ก็ทำหน้าที่คล้ายคลัตช์นะฮะ พอรถลอยตัวเกียร์4ปุ๊บแล้วก็ให้คลัตช์จับ 100% นะครับจะไม่มีการลื่นไถลระหว่างเครื่องยนต์กับเกียร์นะครับ สนใจซ่อมเกียร์ออโต้นะครับวีระคาร์เซอร์วิส อีซูซุ ดีแม็ก อีซูซุ มิว7นะทุกรุ่นทุกปีนะครับ เสียหนักแค่ไหนไม่ต้องเปลี่ยนเกียร์ลูกใหม่อะไรมีทุกชิ้นนะครับ คันนี้งานด่วนงานไวนะครับวันเดียวเสร็จรอรับได้เลยอันนี้เสร็จแล้ว นะครับคันนี้เดินทางมาจาก สนามชัยเขตนะฉะเชิงเทราของเรานี่เองนะครับ ขอบคุณครับวีระคาร์เซอร์วิสโทรศัพท์ 0809314252 ครับ kick down 3 4 5 lock up จับนะ โอเคขอบคุณครับ อาการก่อนซ่อมคือเช้าเช้าเครื่องเย็นเข้าเกียร์แล้วรถไม่วิ่งนะครับถอยหลังไม่ได้นะเดินหน้ากระตุกนะเร่งแรงก็กระตุกนะครับ รอเครื่องร้อนพอวิ่งได้นะครับ มันเป็นสัญญาณบอกว่าเกียร์เสื่อมสภาพตามอายุนะครับอายุมากอะเกียร์รุ่นนี้นะครับ O-ring เกียร์นะฮะ O-ring แผ่นคลัตช์นะครับ O-ring เกียร์แข็งตัวนะฮะทำให้ pressure สร้างไม่ถึงนะเกิด leak ในระบบรั่วในระบบนะแรงดันรั่วในระบบ นะครับ สร้างไม่ถึงนะฮะผลักแผ่นคลัตช์บีบแผ่นคลัตช์ไม่ได้นะครับ จะเกิดอาการคลัตช์ลื่นนะครับต้องรอกว่าจะออกตัวหรือต้องเร่งแรงๆ ให้ pressure มันสร้าง พอเร่งแรง pressure ถึงอย่างรุนแรงก็กระตุกรุนแรงเลยนะครับปึ๊กไปเลย เรียบร้อย ส่งงานได้ วันเดียวเสร็จครับ อันนี้ด่วนพิเศษเท่านั้นนะครับด่วนพิเศษจริงๆนัดกันก่อนตอนเช้าๆนะครับ โทรนัดกันก่อนนะครับ ว่างจริงๆนะต้องเคลียร์คิวให้ว่างนะครับ